ช่อน ช่อน ช่อน
โอ้
อ้าว
แต้มแรก แต้มแรก ตกหัววันครับ
ครับ อย่าจิว อย่าจิว โอ้ย โอ้ย มาแล้วครับ ไซส์โล ไซส์โล ปานจิวจัดไซส์โลอีกแล้ว ตัวที่สอง
อยู่ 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 ตัวใหญ่ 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 ใจเย็น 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 โอ้โห
ตัวนึงบ่เห็นเบ็ดเลย บ่เห็นเลย หางนี่ก็บ่เห็นเลย
พรานแบงค์คนเดียว 5 โล ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังพามาใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับ มาซ้ำหมายอาทิตย์ก่อน วันนี้มาก็พรานพิคิด พรานแบงค์ แล้วก็ป๋าเตี้ยเหมือนเดิมครับ นู่น ป๋าเตี้ยแกไปใส่เบ็ดแล้วครับ ไปดักหนูพร้อม มาจากศรีราชาครับ แล้วอีกคนนึงก็พรานแม็ก
โอเค แกอยู่ศรีราชาเหรอ
มาจากบ่อวินคือกันครับนู่น มาใส่เบ็ดซ้ำหมายเดิมครับอาทิตย์นี้ แต่อาทิตย์นี้ก็น้ำแห้งหลายครับ แต่ว่าเกือบก็ได้ เกือบได้เป็นหมายวิ่งแล้ว เจ้าของนาครับก็เชิงหวงครับ ช่วงน้ำแห้งๆ นี่
แล้ว
นี่
หมายวิ่งอีกแล้ว
พรานแบงค์ พรานพิคิดคือเก่าครับ นี่ครับ นี่ครับ พรานพิคิดครับ วันนี้ไอ้นายจิ๋วเลาะทุ่งกับพรานคิดจะมาลองคันใหม่ครับ เมตร 50
เมตร 50 ครับ เมตร 50
ตะขอเปลี่ยนมาใหม่ครับ แต่ยังมีบอกยี่ห้อนะครับ ว่าเป็นยี่ห้อไหน ว่าช่วงนี้ประมาณบ่าย 2 ครับ มันจะลองเป็นเหยื่อปลาหมอก่อนครับ เมตร 50 คันเบ็ดชุดนี้ก็ได้การสนับสนุนมาจากพรานพิคิดครับ จัดมาให้ครับ ส่วนตะขอเบ็ดก็เป็นนายจิวจัดการให้ครับ นี่ครับ มาลองดูครับ นี่ครับ เหยื่อปลาหมอครับ ใส่กลางวันนี่แหละครับ ประมาณบ่าย 2 ครับ ครับ มาเริ่มคันแรกครับ มาลองชุดใหม่เลยครับวันนี้ เมตร 50 ครับ ลองดูครับ ของมันลองได้ เมตร 50 เหยื่อปลาหมอครับ ก็นี่แหละครับ เป็นสภาพหมายครับ สภาพหมายก็ยังเป็นนาน้ำท่วมเหมือนเดิมครับ เพราะว่าทางนี้ก็เขาทำนาปีละสองสามทีครับ ก็ยังช่วงนี้ก็ยังพอได้ใส่เบ็ดให้พี่น้องได้ดูอยู่ครับ นี่ครับสภาพหมายครับ ไปครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ วันนี้มาเทสคันเบ็ดเมตร 50 ครับ ก็เหยื่อปลาหมอครับ ช่วงหัววันครับ นี่ครับ เหยื่อปลาหมอ มาลองดูครับ จะเป็นยังไงวันนี้ พรานวิขิตจัดให้ อยากลอง ของมาลองได้ครับ หน้าหนาวครับนี่ นี่ครับ พรานใหญ่ รอมาลุ้นกันครับวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวขอตัวใส่เบ็ดก่อนครับ รอมาลุ้นมายามทีเดียวครับ ก็ใส่เบ็ดมาเรื่อยๆ เนาะครับ ก็นี่แหละครับ เป็นสภาพหมายครับ ช่วงกลางวันก็จะใส่เป็นเหยื่อปลาหมอไปก่อนครับ ครับ เหยื่อปลาหมอ มาลองดูคันเมตร 50 ครับ นี่ครับ สภาพหมาย หมายกว้างๆ ให้ลูกพี่ใหญ่แบกทางนำหน้าครับ สภาพหมายครับนี่ น่าลุ้นครับ มันน่าจะมีไซส์โลติดไม้ติดมือกลับนะวันนี้ผมว่า บ่เคยพลาดนะหมายแบบนี้ วันนี้พามาล้างอาถรรพ์จักหน่อยครับ ต้องใส่เสื้อทีมงานครับวันนี้ เดี๋ยวพามาล้างอาถรรพ์ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปใส่กันต่อครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูแต้มแรกครับ เหมือนอยู่ครับ เอาลูกพี่จัดการ
อยู่ปะ
อยู่ไหม ว่าปลาดินะ ปลาไหม
คืออยู่นะ ช่อน ช่อน ช่อน
โอ้
อ้าว
แต้มแรก แต้มแรก ตัวหัววันครับ
ครับ สวย
เบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่ ได้การ
เมตร 50 ครับ เบ็ดคันใหม่ ดวงเบ็ดใหม่
ใส่งามๆ ครับ ช่อนป๊อก นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูแต้มที่สองครับ ลูกพี่ใหญ่ว่าปลา เป็นปลากิน ไปพี่ ลุย
มันจะเหมือนปลาหมอหรือเปล่า ต้องดึง
ไหน
ปลาหมอนะ
เหยื่อปลาหมอครับ
อ้าว
ลองเบ็ดเมตร 50 โอ้
ใส่สวย
ใส่งามๆ ครับ แต้มที่สองครับ
โอ้
ถุงก็ไม่ได้เอามาครับ ใส่ถังไปนี่แหละ
ใส่ถังไปเลย
โอ้ กระตัวงามๆ ครับ โอ้ เข้าตาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต้มสองครับ โอ้ ปลารุ่นเดียวกันครับ
พอได้อยู่ครับ พอได้
ก็ตอนนี้ก็เริ่มใส่เหยื่อแล้วครับ ประมาณ 4 โมง 40 ครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาว มันค่ำไวครับ วันนี้ลูกพี่ใหญ่ใส่เสื้อทีมงานเป็นครั้งที่สองครับ
สงสัย
ยังสงสัยอยู่ คอยดูวันนี้มันจะล้างอาถรรพ์ได้ไหมครับ นี่ นี่ครับ ก็เป็นเหยื่อปลาหมอเนาะครับ นี่ครับ รอกันลุ้นกันครับ เหยื่อปลาหมอ พรานพิคิดครับ
ครับเนาะ
ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดกันมาเรื่อยๆ ครับ ก็สลับกันตั้งเมตร 50 เมตร 20 สลับปนกันมาเรื่อยครับ เพราะว่าทีมงานเราก็ยังใช้เป็นเมตร 20 ตลอดมาครับ เพิ่งมาใช้เมตร 50 หลังๆ มานี่ครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะครับ แต่ว่าลูกพี่ใหญ่เริ่มติดใจเมตร 50 แล้วครับ เพราะว่ามันใส่ง่ายครับ คันมันยาวเนาะ เพราะว่าพื้นที่ทางชลบุรีพานทองนี่มันดินมันอ่อน ก็เลยติดใจครับ ไปครับ เดี๋ยวไปใส่กันเรื่อยๆ ครับ เป็นยังไง ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดอีกจักรอบครับ ประมาณ 1 ทุ่มครับ อันนี้แม่นว่าปลากินนะคันนี้ นี่ นี่ หยบๆ อยู่นี่ ตากบนั่น กบลงเลยนะ กบ ลุ้นดูไซส์ครับ บ่ปอกแล้ว
นี่จะได้อยู่ครับ
แต้มแรกครับรอบนี้ อันนี้เป็นเหยื่อเขียดครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันต่อครับ ก็ดูมาได้ วันนั้นก็ได้ปลามาอยู่สองตัวครับ ก็มีทั้งเหยื่อปลาหมอกับเหยื่อเขียดครับ ไปปนกันครับวันนี้ ลองเบ็ดใหม่ได้ครับวันนี้ จะเป็นยังไง รอลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับวันนี้ อาจจะได้ดูหลายรอบอยู่ครับ ถ้ามีเหยื่อครับ แล้วแต่สถานการณ์ ปลากินไม่กินครับ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูคันนี้ครับ เมตร 50 ทำงานอีกแล้วครับ มาลุ้นดู มาลุ้นดู อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อเขียดหรือปลาหมอ เหยื่อเขียดเนาะคันนี้ โอ้ ใส่งามๆ ครับปลา โอ้ สาใส่งามเลยครับวันนี้
ใส่เบ็ดหมดเลย
โอ้ เบ็ดกับเขาเบ้าตาเหมือนเดิมครับ แต้มที่ 3 ครับ
เหยื่ออะไร เหยื่อเขียดเนี่ย
เหยื่อปลาหมอตัวนี้ ปลาวันนี้มีแต่ปลาไซส์เดียวเลย โอ้ ปลาเข้าเบ้าตาเหมือนเดิมครับ แต้มที่ 4 ครับ
โอ้ ดูหลังนี้ครับ มีการ วันนี้พรานจิวขอลงมือเองครับผม
ก็ยังดึงแรงๆ เลย
มันจะดึงแรงๆ น่าจะมีตัวอยู่นะครับ อย่าจิว อย่าจิว โอ้ย โอ้ย มาแล้วครับ ไซโล ไซโล สุดยอด ไหนยกดูหน่อยครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ว่าแล้วครับ ตรงนี้มันขึ้นดี ได้แล้วครับ ตัวใหญ่ ของแท้ครับ ของแท้ บอกแล้วมันต้องมา
มาครับ วันนี้ได้เชฟแบงค์มาทำกับข้าวให้กินครับ
สองรอบสามรอบอยู่ทักไปบ่ได้
หลังจาก
ไอ้แบงค์ว่าสิพาไปหาหนูอยู่เด้
ไปดูเบ็ดมาจักรอบครับ
ว่าสิพาไปหาหนู
วันนี้ก็มากับป๋าเตี้ย พรานพิกิตคือเก่าครับวันนี้ นี่ครับ นี่ มาสับไม้ครับวันนี้
กินข้าวท่งมื้อนี้
นอนนากินข้าวท่งคือเก่าครับวันนี้ กำลังทำกับข้าวกินครับ ต้มปลาตำถั่วครับวันนี้
ถ่ายคลิปไปเรื่อย
โอ้ ขาดบักกอกเนาะ หาบ่ได้เนาะ
เออ เอาก็ใส่ไอ้บักขามเปียกก็มีเด้อล่ะครับ ขามเปียก
ครับ นาวก็มี
เอามะนาวมาอยู่ไป
ใส่ขามเปียกแล้ว เออ ต้มปลาก็ใส่มะนาวเหรอ ใส่มะขามเปียก ใส่แล้วครับ
เหลือไว้ใส่ตำถั่วแล้วแบ่ง เหลืออยู่บ่
บ่ได้ใส่อันหม้อนึ่งข้าวเตี้ย ต้มปลา เปลี่ยนหม้อบ่
เปลี่ยนหม้อครับ
หม้อถังหนึ่งเนี่ย มะเขือเทศ
ขอหน่อยจักหน่อย
ผู้ใดเทให้รูปหล่อครับ
ประเทศอะไรวะ
หอมขนาด
นี่ดอก
อยู่ดีอะ
เหยียบไปเหยียบมาหายหมดแล้ว
โยนปูทับไปแล้วมั้ง
ปูทับไป
บ่มีมะกอกซูนให้กันเนาะ ไอ้ตัวว่าอยู่บ่นั่น
หาอยู่แล้วแบ่งเนาะ
มีแต่บักกอก
หาอยู่บ่เห็นมีเนาะ
บักตัวมันไปหนองบอนแดงนำเขาบ่เกี้ยนนี่
บ่บอกค่าซื้อไว้คือในหมู่บ้านมีทุกอย่าง
บ่เป็นหยังดอก มาตำบักถั่วครับวันนี้ ฝีมือป๋าเตี้ยคือเก่า
เสียเนาะ
ติดใจ ติดใจ ติดใจ
จัดไป จัดไป
เสียบ เสียบมะนาวเสียบกันล่ะ
เดี๋ยวรอต้มปลาสุกก่อนได้จังจะปรุง
พอดี น้ำฮ้อนนี่ลวก
มันจักหน่อยเลยบ่ มันหลายหมดเลยนี่ นี่บ่หก
โอ้ย เนื้อก็หมด
สูงขึ้นไหม มันจี มันจี
จัดเลย จัดเลย
เอาพี่กิ้วภาค
กินหลายอิ่มหลาย
บ่พาก เอาแต่ภาพแค่พอ
โอ้ สุดๆ เลย
พอเห็นบรรยากาศแบบนี้เขาก็ชอบแล้ว ใครบ่ได้สัมผัสนี่ จังคัก
คน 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 คน
ต้องคนออก โอ้โห คัก
สูงผัก สูงผัก สูงผักขึ้นมา
ผักมันสูน นี่แหละของแท้
ชอบแบบนี้ดิ ถ่ายรูปแบบนี้ มันบานๆ ครับ
คนไหน คนเห็นเป็นบ่เป็นนะ
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้กินกูหรอก
อีกคักอยู่หรอก
มาครับ กินข้าวปลาครับ
แต่ว่า
อยู่ท่งอยู่ท่าครับ
เอาไก่มาย่างกับหางหมูมาทอดมื้อนั้นก็เรียบร้อย
ต้มปลาครับ
บ่ได้ปลา
ต้มปลาตำบักถั่วคือเก่าครับ อยู่ท่งอยู่ท่า
เจ้าที่มันว่า โอ้ กินดีบ่ดี กูบ่ให้ปลามึงดอก <laughs> เจ้าที่มันว่า
มาครับ มาลุ้นดูคันนาครับ หลังจากกินข้าวแล้วครับ เหม็นมีตัวครับ คันนี้
นี่แหละ
มี นี่แหละ แต้มแรกหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับ
โอ้ สวย
เสียลายอีกแล้วครับ เสียลาย เสียหมาน มา ก็แต้มสวยๆ อยู่ครับ
ได้อยู่ครับ
หาอยู่หากินเนาะ มันก็ต้องมีวันหมาน วันมีหมานธรรมดาแหละ
เดี๋ยวดูเสือวันนี้เสือลายจะทำงานไหม
ดูอีเสือลายทำไงครับ เสือลายแดงอีกแล้วครับนี่ เป็นยังไงวันนี้ แต่ว่าก็ใส่งามๆ อยู่ครับ
เหยียบเข้าตา
มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นแต้มที่สองกันครับ หลังจากกินข้าวแล้ว พรานพิคิดว่ามีอาการครับ เอา จัดการ ปลาก็ใส่งามๆ คือเก่าครับ ใส่เดี่ยวเลยวันนี้
ไม่มีไซส์อื่นผสมเลย โอ้ ตัวหนักๆ ว่ะตัวนี้
ตัวงามมัน ตัวงามนี่ โอ้ บ่งามเลยเหรอ ตัวงามเลยดินี่ โอ้ อ้วนตับเลยนี่ จังคัก
ใสสวย
เอา ใส่เสื้อแดง เริ่มทำงานแล้วครับ
ปลาอะไร
มันเป็นเหยื่อเขียดครับคันนี้ เอา ลุ้น
ตัวแล้วครับ เป็นตัวแล้ว
ใส่งามๆ อยู่ครับ เอา ลุ้น กัด โอ้ ปลาวันนี้มีแต่ใส่เดียวเลยวันนี้ โอ้
สวยครับ
ใส่สวยๆ ครับ เหยื่อเขียด เหยื่อเขียด อันนี้เหยื่อเขียด
ตัวที่สามตาย
อันนี้ตัวไหน ตัวที่สี่แล้ว
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ครับ หลังกินข้าวแล้ว
ที่สามตุยไปแล้ว มันมีอาการ พรานจิวรับจบครับ รับจบ รับจบครับ รับจบ จะรู้ไซส์ไหน
ใหญ่วะ
เออ ก็ดึง อย่าดึงนั่นขึ้นมา
ตัว ตัว ตัว
เออ นั่นแหละ สวย
ใหญ่วะ
ค่อยๆ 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 ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ค่อยๆ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ผมมีเวลาทั้งคืน ได้อยู่ มาแล้วครับ พรานจิวจัดไซส์โลอีกแล้ว ตัวที่สอง ดึงกันเลย เอา มาแล้วครับ โอ้โหย 7-8 ขีดเป็นอย่างต่ำครับ ตัวนี้ อ้วนตับเลยปลา ครับ ของแท้
ไปลุ้นเบ็ดกันครับ หลังจากใส่เสื้อแดงมาแล้ว แหม ใส่เสื้อแดงมาแล้ว ทำงานดี ลุ้นดูใส่ อยู่ อยู่ ผมว่าอยู่พี่ ปลาอยู่ ปลาอยู่ อู้ ไซส์ใหญ่ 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 ใหญ่ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่
อู้ ได้อยู่ ได้อยู่นะ อู้
แต้มสวยๆ หนึ่งแต้ม
โอ้ย ปลาไปกินเหยื่อเขียด เหยื่อปลาหมอ บ่ทำงานเลย ทำงานทางห่าง
โอ้ ทำงานแต่หัวค่ำ
เหยื่อปลาหมอทำงานแต่หัวค่ำเนาะ เอา เหยื่อเขียดก็ได้ไปจับเขียดมาใส่แล้วครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ อันนี้แต้มที่เท่าไหร่
แต้มที่ห้า
แต้มที่ห้า ที่หกแล้วครับ เรามาลุ้นดูอีกแต้มหนึ่งครับ ใส่ไว้ในคลองหลอดครับ โอ้ วันนี้เมตร 50 ทำงานดี ตั้งแต่เป็นเสี่ยมานี่
ของแท้เนาะ
จัด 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 โอ้ ปลาวันนี้ก็ไซส์งามๆ ครับ มีแต่ไซส์เดียวกันครับวันนี้ ตั้งแต่เป็นเสี่ยมานี่ ได้การ ได้การ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ รอบนี้ก็ถือว่า รอบนี้กินดีครับ ครับ หลังจากเดินมาสักครู่ อันนี้ก็มันมีอาการ เอา เสี่ยแดงเขาทำงานดีครับ โอ้ ยอม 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 เสี่ยแดง เมตร 50 ทำงานนี่แล้วครับ
สวยครับ
โอ้ ก็แต้มสวยๆ อยู่ครับ
อ้วนดี อ้วนตับ
ปลาอ้วนดีครับวันนี้ เมตร 50 ทำงาน
เดี๋ยว เริ่มชอบแล้วครับ เริ่มชอบแล้ว เมตร 50 ลึกจะละ
สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ประมาณ 6 โมงเช้าครับ ลุ้นเบ็ดรอบตอนเช้ากันครับ เช้านี้อากาศก็เย็นๆ ประมาณ 20 กว่าองศานี่แหละครับ อำเภอพนัสนิคม ชลบุรีครับ เริ่มสว่างแล้วครับ หน้าหนาว ไปครับ ไปลุ้นรอบเช้าเป็นยังไง มาครับ มาดูแต้มแรกกันครับ แต้มแรกตอนเช้า เหมือนมันกดคันนั่น น่าจะมีไซส์นะนี่ พัน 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 ไซส์ใหญ่ไหม
คันนี้
โอ้ ไซส์งาม โอ้ นี่
มาแล้วครับ ไซส์สวย
แต้มแรกตอนเช้าครับ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกแต้มหนึ่งครับ แต้มที่สองตอนเช้าครับ เมตร 50 โอ้ คันอ่อนดีครับ อ่อนดีครับ คันนี้ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ แอคชั่นดีอะ คันเมตร 50 นี่ เอา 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 ลุ้นดู ลุ้นดูครับ ลุ้นดูไซส์ ลุ้นดูไซส์ โอ้โห โอ้ มีแต่ปลารุ่นอ้วนๆ ครับ โอ้
ได้ไซส์นี้ 10 ตัวเลยจิ้วเอ้ย
มาลุ้นดูนี่อีกแต้มหนึ่งครับนี่ เห็นมันดึงคันกดอยู่หยวบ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 อยู่นี่ มาลุ้นดูไซส์กันนะ อยู่นะนี่ อยู่นี่ คันเปียกๆ นี่
อยู่ไหม
อยู่ เห็นคันเปียกๆ อยู่นะ พัน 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 ปลาอยู่ ปลาอยู่ วางไว้เลย
ไม่ได้มัดปาก
วางไว้โลด วางไว้โลด เอาอีกแล้ว ไซส์งามด้วยนี่ โอ้ เอาอีกแล้ว โอ้ น่าอยู่เด้อ อยู่ไหม หรือไปแล้ว อยู่ไหม
เหยื่ออะไร เหยื่อเขียดเนี่ย
เหยื่อเขียดแล้วตัวนี้ ไปแล้ว บ่มีหรอก ดึงยาขึ้นรถ อยู่ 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 ตัวใหญ่ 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 ใจเย็น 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 นี่แหละ ผมว่าอีรุ่นนี่แหละ ที่มันเบ็ดตะของ่างอะ เอาจัดการ
หาไหม หาอีกก็
โอ้
นี่แหละ
โอ้
โห เอา แกะ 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 นี่ เดี๋ยวให้พันจิวจัดการ อ้าว ใสสวยอยู่ครับ ใสสวย ได้อยู่ เช้าๆ อีกหนึ่งแต้มครับ
มาครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อจากกันเลยครับ คันต่อจากคันเมื่อกี้ เมตร 50 คันปลายเปียกๆ น่าจะอยู่ครับ เดี๋ยวให้พรานพิกิตจัดการ อยู่ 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 อยู่พี่ อยู่ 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 อยู่นะ อยู่
ลูกเอาไงเหรอวะน่ะ น้ำลึกนี่
มาย่อให้ก็ได้
เดี๋ยวมา ต้องให้พรานจิวดีกว่า เพื่อความชัวร์ เอาดีนะ นะพราน ฮะ ดึง ดึงอยู่ ระวัง ระวัง เบาๆ เบาๆ เราไม่รีบ อยู่ล่าง อ้าว มาหนึ่งแต้มครับ ใสสวยครับ โอ้ ของแท้ครับ พรานจิว
ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วครับ นี่มาดูของป๋าเตี้ย ในสะพายตุงๆ อีกแล้ว รอบเช้า โอ้ ก้านคอมาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะ
ช่วงหลังนึงเสียแต่หัวคอหล่อ หนูไหม ไม่ที่แล้วเอาไปกินบ่ แม่
ผลงาน ด้วงทำงานครับ หนึ่งแต้ม จากหลังป๋าได้จากหลังวันนี้
เจ็ด
โอ้
เราจะไป
ในป่า ป่าได้อยู่นะ ตุงๆ ไง
ตัวนี้ไปคล้องอยู่หญ้า ตัวนี้
นี่ของเราอีกจิ๋ว
ตัวนี้ไปคล้องอยู่หญ้า
มันก็เลย 2 โลหมดอะ
ก็เลยนั่น
เดี๋ยวมาลุ้น ดูมาลุ้นใส่ โอ้ ตัวหน่อยออกก่อน
เกียทำให้ตื่นเต้น
นี่ หลัง
โอ้โห
ตัวนึงบ่เห็นเบ็ดเลย บ่เห็นเลย หางนี่ก็บ่เห็นเลย
บอกแล้ว
หางนึงบ่เห็นเลย
ยีตายเลยป๋าเราใส่เลย
นี่ก็ดึงไปกันได้นี่
ลูก
อยู่หญ้านี่
โอ้ย ตายแล้ว
โล 2
เอ็งได้วะ เอ็งใหญ่แล้ว ปลาเราได้มาใหญ่กว่าเราเนาะ
โล 2 ฮอดบ่ปะ ประมาณโล 2
หลังนะปลาเอ้ย จุดเบ็ดง้าง
ของผมง้างไปเดือนนึงงานเลยเบ็ด พันเลยนะ ง้างไปเลย
แสดงว่ามีหลายตัวนี่
ครับ มาตรฐานเราแหละ อาทิตย์ก่อนเราก็ได้ไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ แปะโลหรือมั้งตัวนั้น ดูผลงานวันนี้กันครับ โอ้โห ว่ากันหลอกไปเนาะ ตะของก็ได้ปลาหลายอยู่
คนเดียวเลย
พูดอะ โอ้โห บ่ธรรมดาเนี่ย
สามสี่ ฮอดบ่วะ
ไปเอาปลาดุกมาอีกแล้ว วันนั้นก็ได้ทำนี่แหละตัวหนึ่ง เอา
กิโลเอ่ย
จักโล เอายก
4 โอ้
5 โล ครับ ผลงานพรานแบงค์คนเดียว 5 โล โอ้ จังคือเก่า มาพี่ ยกมา ชั่ง กระชังก็ประมาณโล โลครึ่ง
7
เอายก ประมาณ 6 โล เพราะว่ากระชังแบบตีบเอากระชังออกไปประมาณโลครึ่ง 6 โล คนละลูกอะ ประมาณ 6 โล 7 โลนี่แหละ
โอ้ รวม
ก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บข้าวเก็บของนะครับ นี่ก็มานอนที่เดิมจากอาทิตย์ก่อนครับ ก็ผลงานก็น่าจะได้ประมาณคนละ 7-8 โลขึ้นแล้วครับ สองคนกับพรานกิจก็ได้ประมาณ 7 โลได้ พรานแบงค์ประมาณ 5 โล ของป๋าเตี้ยก็น่าจะถึง 10 กำลังเคลียร์ขยงขยะดูความเรียบร้อยก่อนครับ สภาพหมายสิใส่ครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว อาทิตย์หน้าสงสัยกี่ได้ลงหมายใหม่อีกแล้วครับนี่ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้พอมีผลงานให้ดูนะครับ ก็ได้พอได้อยู่กินครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ไอ้นายจิวเลาะทุ่งครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ